ศาลาหลังนี้กว้างใหญ่ เรามีศาลาหลังใหญ่ๆให้นั่งพักนั่งเพียรปฏิบัติ ธรรมะในใจก็ต้องยิ่งใหญ่ด้วย ถ้าเปรียบเสมือนศาลาหลังนี้คือกายของเรา จุดสำคัญในศาลาก็คือพระประธานองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าพระพุทธปฏิมากร เปรียบเสมือนดวงจิตของเรา เราเข้ามาศาลา มีแต่ความนอบน้อม กราบไหว้น้อมจิตสู่พุทธะ หากว่าศาลาหลังนี้คือกายของเรา ท่านทั้งหลายก็ต้องเข้าไปดูใจตัวเอง เราไปร้อยวัดร้อยศาลา กราบได้ทุกวัดทุกศาลา ด้วยความซาบซึ้ง ถ้าพระคุณเจ้าจะถามท่านทั้งหลายวันนี้ สามารถกราบใจตัวเองได้ไหม เราพอจะมีความดีให้ตัวเองได้กราบบ้างไหม มีมากมาย แต่มองไม่เห็น วันนี้พระคุณเจ้ามาชี้ชัดให้ว่า ให้เจ้าทั้งหลายนำความดีมาหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง ดังเช่นพระประธานในศาลาหลังนี้ แล้วเข้าไปดูจิตดูใจตัวเอง ทุกค่ำคืน ทุกอิริยาบถเช้าเที่ยงเย็น ทุกขณะจิตเข้าไปดูใจตัวเอง กราบใจตัวเอง ทำจิตให้ผ่องให้ใส ทำใจให้สว่าง คำว่าพระพุทธปฏิมากรดังพระพุทธองค์ดังองค์แทน พระพุทธองค์มีชัยชนะแล้ว เบิกบานตื่นรู้แล้ว หากว่าเราเป็นลูก กราบพ่อกราบเช้ากราบเที่ยงกราบเย็น ลูกก็ต้องมีความตื่นเบิกบานและก็รู้ด้วย ว่าควรไม่ควรสิ่งใด ดังนั้นศาลาหลังนี้เป็นศาลาหลังใหญ่ ศาลาเป็นที่พักกาย ธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจ เมื่อมีศาลาหลังใหญ่พักกาย เราก็ต้องมีธรรมะใหญ่ๆ เป็นที่พึ่งภายในจิตภายในใจด้วย เรียกว่าศาลาเคลื่อนที่ มีพระพุทธรูปเคลื่อนที่ พระประธานเคลื่อนที่ ตัวเราคือโบสถ์คือศาลา เคลื่อนที่ไปมา บุคคลที่เข้ามาในศาลามีแต่ความนอบน้อม ไม่มีใครคิดไม่ดีทำไม่ดีมาที่นี่ ถ้าหากเปรียบเสมือนศาลาหลังนี้คือตัวเรา เราย่อมมิบังอาจที่จะคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี เพราะกลัวไง หิริโอตตัปปะจะเกิดขึ้น ศาลาหลังนี้เปิดกว้าง เข้าได้ทุกทิศทุกทาง ใจเราก็ต้องเปิดกว้างในการสร้างบุญสร้างบารมี อย่าเป็นคนใจแคบ ต้องเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวาง ศาลาหลังนี้มีพื้นที่แน่น ทั้งอัดดินทั้งปูกระเบื้อง แล้วก็ละเอียดสวยงามด้วย เราทั้งหลายก็ต้องมีศีลเป็นพื้นในการดำเนินชีวิต ถ้าพื้นฐานของทุกท่านแน่นนะ ถ้าศีลแน่น ถวายทานก็ได้อานิสงส์เยอะ ได้บุญเยอะมากกว่าคนที่ไม่มีศีล พระคุณเจ้าท่านมีอยู่แล้ว เจ้าทั้งหลายผู้ถวายทานก็ต้องมีศีลเป็นสิ่งที่แนบแน่นเช่นเดียวกัน ศีลเป็นพื้นของความดีทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสมาธิปัญญาสวรรค์นิพพาน ศีลก็เป็นที่ไปทั้งนั้น เป็นที่เกิดด้วยโภคทรัพย์ เป็นที่มาแห่งความสุข เป็นที่ไปแห่งพระนิพพานเป็นพื้นฐาน ดังนั้นเมื่อศาลาสะอาดพื้นฐานแน่น ท่านทั้งหลายก็นั่งด้วยความไม่หวั่นไหว นั่งนิ่ง นอนนั่งก็เต็มกายเต็มใจ ไม่กังวลสิ่งใด ถ้าศาลาหลังนี้พื้นมันสกปรก ท่านนั่งก็ย่อมมีความระแวง กลัวว่ากายนี้จะเปรอะเปื้อน หรือมีเชื้อโรคใช่หรือไม่ ใจเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าใจเรามีศีลสะอาดสว่างผุดผ่องแล้ว จะไปไหนก็แล้วแต่ ขึ้นเขาไหนถ้ำไหนไปทั้งสามโลก ท่านก็จะมีความมั่นอกมั่นใจสะอาดสว่างสงบผ่องใสอยู่ เสาของศาลา เปรียบเสมือนดังกับสมาธิ ท่านทั้งหลายมีทานมีศีลมีสมาธิมีปัญญา ต้องมีความตั้งมั่นสง่างามอยู่ ถ้าจิตไม่มีสมาธิไม่มีความตั้งมั่น ถ้าเปรียบเสมือนเสาศาลาเอียงไปทางใดทางหนึ่ง ก็คงดูไม่งาม คนนั่งก็คงจะไม่มั่นใจ เอาเดี๋ยวพังลงมาใช่ไหม ดังนั้นได้มานั่งศาลาที่มีเสาตั้งมั่นมั่นคง เสาใหญ่ด้วยนี่ ท่านก็ต้องมีสมาธิใหญ่ๆในจิตในใจ เป็นหลักของจิตที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ที่มากระทบ ศาลาหลังนี้ มียอดมุกข้างหน้า ข้างหลังตรงกลางด้วย เปรียบเสมือนความเป็นใหญ่ของสมาธิ มีหลังคาคือสติ ครอบคลุมทั้งศาลาหลังนี้เลย ท่านทั้งหลายต้องมีสติครอบคลุมกาย ครอบคลุมใจ ถ้ามีสติแล้วท่านจะพ้นจากภัยทั้งปวง ทั้งภัยภายนอกภัยภายใน ศาลาหลังนี้มียอดมุกที่แหลมอยู่ที่สูงสง่างาม สิ่งนั้นคือปัญญา ปัญญาเป็นที่ยิ่งในพุทธศาสนาที่สุดคือปัญญา ทั้งปัญญา ทั้งยอด ทั้งหลังคา ทั้งเสา ทั้งพื้น หล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งคือศาลาหลังใหญ่ที่พักผ่อนได้ตามสบาย แม้ที่สุดแล้วศาลาหลังนี้ก็เป็นเพียงที่พัก พระคุณเจ้าพระอาจารย์ก็ไม่ได้เอาไปด้วย แม้แต่ท่านทั้งหลายมาสร้างมาเพียรไว้ ก็เป็นที่พักอาศัยแค่ชั่วคราว โลกนี้เรามาอาศัยแค่ชั่วคราว อย่าลุ่มหลงกันนักเลย เมื่อมาอยู่อาศัยแล้วก็จงช่วยกันทำความสะอาด อย่ามาทำให้รกรุงรัง กายนี้ก็เป็น ที่ของจิตมาอาศัย ในภูมิชาตินี้ไม่กี่ปีชั่วคราว จงบริหารกายบริหารจิตด้วยดี ที่สุดก็ต้องจากศาลาหลังนี้ไป จิตก็ต้องจากกายไป ท่านทั้งหลายก็ต้องจากโลกนี้ไป สิ่งที่ได้คือบุญคือบารมี สู่ภพภูมิที่ดีอันเรียกว่าสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ พระคุณเจ้ามาให้ กำลังใจ มาให้ทั้งหลายนี่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งมั่น และได้นำธรรมะของพระศาสดามาเปรียบเทียบกับศาลาหลังนี้ ดังกายของเรา พระประธานพระพุทธรูปดังจิตดังใจของเรา จงเข้าไปดูกายดูจิตกราบจิตของตัวเองให้ได้ ให้สว่างไสวอยู่ผ่องใสอยู่ ท่านทั้งหลายก็จะเป็นผู้เจริญด้วยทาน เจริญด้วยศีล เจริญด้วยสมาธิ หล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง ขอความมุ่งมั่นตั้งมั่นในความดี ขอความเจริญในศีล ความเจริญในการภาวนา เจริญในทางปัญญาด้วยการฟังเทศน์ลงมือปฏิบัติ จงเพียรเกิดแด่พุทธบริษัททั้งหลาย ได้มีธรรมะอันยิ่งใหญ่ในหัวใจเหมือนดั่งศาลาใหญ่หลังนี้ เป็นที่พัก เป็นที่พิง เป็นที่พึ่ง พึงได้สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติทุกประการเทอญ